เพื่อนลูกคลอดแล้วแม่หนูไม่รู้จะซื้ออะไรโอ้ยฉันว่านี่นะคะ ชุดของขวัญนะคะเนาะสำหรับเด็กเนี่ยซื้อให้เขาน้ำตาไหลเลยนะเธอ คือมันมีครบเสร็จจบหมดนะชุดของขวัญสำหรับเด็กแรกเกิดของวิทยาศรมจึงปังมากน้ำเกลือสำหรับในการที่หยดที่รูจมูกได้ เอาไว้เช็ดตาได้นะคะ หรือว่าน้ำเกลือนะคะ เอาไว้สำหรับเช็ดช่องปากได้ นอกจากนี้ค่ะคุณแม่คะก็จะยังมีน้องนะคะนี่นะคะ เป็นน้องมหาหิงรูปแบบเจลนะคะ เป็นขวดกดแบบนี้ค่ะ คุณแม่คะมาคู่กับน้องมหาหิงแบบดั้งเดิม นี่คุณแม่คะท้องอืดก็ไปแล้วนะคะเนาะสองสิ่งแล้วจ้ะนะคะเนาะแล้วก็นอกจากนี้เองน้องนะคะ มีสะดือใช่ไหมสะดือยังไม่แห้งใช่ไหมคะนี่มีแอลกอฮอล์มาด้วยค่ะ 70% แอลกอฮอล์นะคะ กับโพวิดีนด้วยค่ะคุณแม่คะเวลาลูกเป็นแผลก็คือสามารถหยิบใช้ได้ โหฉันจะบอกเลยว่าอะไรเอ่ย คือขายได้อะไรกำไรตอนไหนก่อนนะคะเนาะคือแค่นี้ก็คือราคาไปเท่าไหร่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีน้องนี่อีกด้วยค่ะ เป็นยูคาลิปตัสนะคะ เป็นน้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันยูคาลิปตัสก็คือว่าใช้นะคะ เวลาที่ลูกของเราเป็นหวัดมีน้ำมูก คือเทนะคะ ใส่สำลีวางไว้ใกล้ๆนะคะ ก็จะโชยกลิ่นนะคะ ช่วยบรรเทาไอระเหยของยูคาลิปตัสเอง ก็จะช่วยบรรเทาหวัดลูกได้ หรือว่าไล่ยุงก็ได้ค่ะ เพราะว่ายูคาลิปตัสเองนะคะ ยุงไม่ชอบ เวลาที่แบบยุงได้กลิ่นนี้นะคะ ก็จะไม่มาตอมกวนใจลูกเราเธอดู นี่คือเซตนะคะเนาะของขวัญนะคะ ของวิทยาศรมเขานะคะ คือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากแล้วราคาจึ้งปังมากอุ้ยแม่ เนี่ยเพื่อนลูกจะคลอดแล้วแม่หนูไม่รู้จะซื้ออะไรเอ้ยฉันว่านี่นะคะ ชุดของขวัญนะคะเนาะสำหรับเด็กเนี่ยซื้อให้เขาน้ำตาไหลเลยนะเธอ คือมันมีครบเสร็จจบหมดนะไม่ว่าจะเป็นท้องอืดสะดือเอยนะคะเนาะน้ำเกลือหยดจมูกเอยนะคะเนาะเช็ดตาเอยแล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะเนาะป้องกันหวัดและยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในราคาที่แบบแบงค์แดงอะ3ใบอะมีทอนอย่างเงี้ยค่ะในบ้านดำนะที่แม่โบแอบเห็น